D-Generation X.
สวัสดีครับ อยู่กับรายการ J Ninja Cast Gaming อยู่ผมเจนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Super Card WWE Super Card ครับ เกมที่ออกมาตั้งนานแล้ว ผมเคยเล่นแล้วผมก็ลบไปแล้ว มันใช้ Facebook อ่ะโอ้ช่างเถอะ process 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 โอ้ login นี่ก็นานจังเลย ครับเดี๋ยวรีซิป3,000แบบช่างมัน ไหน อ๋อ นี่คือ ที่ผมเคยเล่นมาก่อนครับ ผมตั้งชื่อชอนไมเคิลโอ้ยแป๊บหนึ่งไปที่ option ได้ไหมเนี่ย มี option ไหมเนี่ย option แป๊บ music ไม่ใช่ feedback log out ไม่ใช่ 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 โอ้ ช่างมันเถอะ ไม่อยากเปลี่ยนชื่อชิบหายเลย เออ ช่างมันเถอะดีวิกรีโวแชมป์ช่างมัน ไปนะครับ นี่เรามีลูเซฟ มีโคดี้โรส มีเซธโรลิน อีเวลมาเรีย ช่างมัน Begin the King of the Ring เสียดเอามาสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง King of the Ring Setup เอานี่ไปให้เรแล้วก็เอาต่อไปก็เอาเซตโรลลิงไปนะครับ ต่อไปก็ต้องเป็นใครดี เอาเซตโรลลิงไปแล้วใช่ไหมช่างมัน ต่อไปเอาใครดี เจอูโซไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต่อไปก็ต้องเป็นเพจเพจต้องใช้นี่ว่ะเพจเราใช้ เพจเราใช้ มันต้องเป็นดีว่าคนหนึ่งครับ swap ซัมเมอร์เลแล้วกันเอาไป อันนี้กาครับ swap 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 เป็นนี่ Pump It Up แล้วก็ swap อยู่ดีครับ มันกาก มันกาก second wind เรียบร้อย แค่นี้แหละ เดี๋ยวกดผิดมาโทเอ้ย เอามานี่ begin begin เรียบร้อย เย่ทีนี้ event end อะไรวะเนี่ยซีซาโล จอห์นซีน่า อะไรวะเนี่ย อันเดอร์เทเกอร์ เอเจลี่ แรนดี้ออร์ตัน บิ๊กโช แดเนียลไบรอัน เซโรลิง ใครไม่รู้ ใครไม่รู้ เราได้ WrestleMania Triple H เยโด อะไรวะเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ process เล่นไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ดีเวสโอเคไม่เอาคริสเตียน swap ไม่เอาคริสเตียนช่างกากกาก ใครเก่งบ้างวะตอนนี้อ่ะนี่เลยคริสเตียนกากไม่เอา คริสเตียนกากไปงั้นต้องเอาเซธโรลลินส์เซธโรลลินส์ไอ้นี่มาทำไม swap ออกไปออกไป เอาพวก rare สิ rare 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 มี rare ใช่ไหมอย่างนั้นก็ต้องเอาบร็อกเลสเนอร์ ช่างมันโอเค process เลย เอาเลยให้สันคิด นี่ Road to beat you against the superstar win เอา โอเครู้แล้ว เล่นไม่เป็น play เอา event end อะไรวะเนี่ย event over เอาก็เล่นสิวะ ช่างเหอะไม่เล่นกันนะนี่เล่นนี่ต้องเล่นนี่ สู้ใครก็ได้ครับนี่สู้กับเบรไวแอดมา ผมจะเล่นตาละกี่แมตช์ดีวะ5แมตช์แล้วกัน คลิปละ5แมตช์ผมจะเล่นไปเรื่อย จนกว่าจะเบื่อ นี่เจอชอนไมเคิลหน่อยตัวโปรดผมเลย CHAE เอาเขียนผิดด้วย Power ใครเยอะสุดครับเราก็ต้องเลือกคริสเตียนอยู่แล้วเพราะมันเยอะ อีลิกโลวานอย่าใช้ supercard นายอะ แสดเอ้ยแพ้ว่ะ โอ้ยแพ้ว่ะ โอ้ยอีลิกโลวานมันได้ tag team คริสมา ถ้าเอาร้อยนี่นี่แล้วก็นี่ ลืม เย้เพิ่ม อ้าวตีกันครับอ้าวเราเก่งอยู่แล้ว เอาแล้วนะ โอ้ย suplex อ้าว Five Star Frog Splash ชนะครับ มาดีว่า power อะไรดีวะ speed นี่นี่ แล้วก็ดีว่าไป H H สุดรออ้าวอ้าวแล้วจะเติมทำไมวะเนี่ย กูมีอันเดอร์เทเกอร์เฮ้ยช่างมันเถอะ เออนี่เป็นไงล่ะฮะชนะเว้ยจูดุยอ้าว winner ครับ winner ต้องเลือกครับ นี่อะไรวะเนี่ยโอ้ไม่เอาได้ไหมเนี่ยไม่อยากได้เลย อุ้ย stop เอามาทำไมเราไม่อยากได้ โอเค ladder reward อะไรวะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานแล้วผมงงครับเนี่ย เออช่างมันเถอะไปข้ามกลับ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  อยากเล่นอันเนี้ยมันคืออะไร event end เนี่ย Road to Glory เอาก็เล่นสิ Play Play Randy Orton Big Show Daniel Bryan The Survivor นะครับ เอ้ย นี่มันภาพของ2015 Seth Rollins Curb Stomp อะไรวะ Triple H Triple H เอาถูกก็นี่วะเอาถูกแล้วถูกแล้ว เฮ้ย ไม่เอา swap กากกากต้องเอากองหน้าเป็นเจ เราต้องเอาพวก common ให้หมดเลยนะครับ คูเลนคูเลนคูเลน คูเลนคูเลนคืออะไรวะ โอ้โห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  ตัวกูน้อยชิบหายเลย เอามานี่ swap ก่อน เป็น rare เออ rare ถูกแล้ว Survivor เราไม่มีนะครับ มาต่อต่อมีอะไรไม่อยู่บ้าง เอาอยู่กันหมดเลย เดี๋ยวเอาลูกคาเปอร์ไป เว้ยช่างมันเถอะ พอเซ็ตเลย โอเค กลับเถอะกลับเถอะ Road to Glory Pitch your series difficult to star to play glory and earn point win award อ๋อ นี่ไง เรามีนี่ไม่พอ เดี๋ยวผมเล่น Evolution อย่างละ5ครับ มาเจอเดียนแอมโบสหน่อย เดียนรูตูดนะครับ มีคนตั้งชื่อเขาว่าเดียนแอสโอนะครับ เดียนรูตูด มา ไอเดียนแอมโบรส101อ่ะ101แล้วก็เพิ่มนี่ แล้วก็101เซตโรลลิ่งฉันไป อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะเซต speed เราน้อยนะครับ เราเลยต้องเพิ่มเออถูกแล้ว เย้ speed เราเยอะกว่านะครับ เย้ speed เราเยอะกว่าโว้ย เอาไปเลยจ้า เออ นี่ stunner มีท่า stunner ด้วย โอ้โห ต่อไปก็ tag team ครับ charisma ไหนเยอะ อันนี้กับอันนี้ เอา charisma เยอะไปก่อนครับไรโว้ยโว้ย อย่าเพิ่งตาย อ้าว มันใช้ เอาอุ้ยที่ตีกันอีก ชิบหาย อ้าวตีเหมือนกันครับ ใครชนะครับ tag กันหน่อย ไปไปไป โยโอ้เยโดโอ้ย ต่อยทีไร back กระเด็นครับ โชว์เลย charisma นะ เอาไป โอ้ drop flicker drop flicker เจอกันเลย ใครจะชนะ ฉันเก่งอยู่แล้วมา KO ครับเมื่อกี้รอดแบนแดมา KO ช่างมันครับ เราไม่ one two three ครับ มันเสียเวลา อุ้ยได้กากอีกแล้ว ผมไม่ค่อยเก็บตัว common ครับ common ผมจะทิ้ง ผมจะเอามา มาที่3เย่ solo match speed กับ power เลือกก่อนเลือกก่อนคิดไม่ออกคิดไม่ออก speed กับ power นี่มันเท่ากันนี่หว่าเอาไป ว้าวเลกากโว้ย speed กับชิปหาย speed เราน้อยกว่า เย้ power เราเยอะกว่าเว้ย toughness ต้องเอานี่ไปคริสเตียนฉัน โอ้ชิบหายแล้ว ไอ้หี โอ้ย attitude adjustment เอาไปให้ เอ้ามันร่วมมือกันนี่หว่า นี่ ใส่ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มอะไรครับ มาแท็กหน่อยเพื่อน มานี่ เอาไป โอ้ยอย่าชนะอย่างง่ายง่าย two three ติงติงติง รออยู่แล้วครับ เว้ยบาเลตอีกแล้ว โอ้ย no can be earned เออ ช่วยอยากได้นะใช่ไหม เอาไป มี Triple H ใช่ไหมนายจริงส่งมาดิ มี Triple H ฉันรู้นะเว้ย เอ้ยเร็วๆเหอะขี้เกียจรอดีว่าเอาไปเลย เอาเอชิปอุ้ยสู้มันไม่ได้ โอ้ยตายแล้ว speed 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 อันนี้แหละ ไปเซตโรลลิงอย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ โอ้โห ลูซี่จะไปสู้เขาได้ไหมเนี่ย ตายแล้ว โอ้ยแพ้อยู่แล้ว โอ้โห ชิบหายน่ะ น่าคิดเจริโก้ชนะ อะไรอยู่เนี่ย แพ้อยู่แล้ว โอ้ ขายหน้าเขาจังเลยเว้ย นายเลือกใหม่ เฮ้ยนี่ทำไม ฮะ ครับเหลือแมตช์สุดท้ายครับ เราจะทำให้พลาดเด็ดขาดนะ โอ้เจ็บ มาดีว่าดีว่าใช่ไหมเอาไปให้ นี่ เราก็กลัวอยู่นะครับ เราก็ต้องเพิ่ม นี่สี่ซาโลสวิง แทะ solo match แทคริสมากับอันนี้ อันนี้เยอะ อันนี้คริสมาเยอะคริสมา โอ้ เฮ้ยเราจะไปสู้เขาได้ไหมเนี่ย อุ้ย เลมึงได้โอ้โหเอ้ย tag team ใช่ไหม power power เอานี่ เอานี่ไป อ๋อ อ๋อ สู้กันเหรอมาเลย ทำอะไรได้วะ อย่าแพ้นะเว้ย เอาไป จอนลงไปเลยอย่าซูมเฮกอ้า frog splash น่า น่า winner ก็คือชอนไมเคิลนะครับ โอเค เลือกก่อน โอ้ยโรมันเลนนอนทำไม อุ้ยแจ็คสแวกเกอร์การ์ดใหม่ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ มา เปลี่ยนเอาใครเป็นตัวหัวดีวะ บล็อกเลสเนอร์ละบล็อกเลสเนอร์เอาบล็อกเลสเนอร์ เซตแอดแชมป์อยู่แล้ว นี่ครับ เราก็จะ train ครับ train เราก็สามารถใช้การ์ดพวกกากๆพวกนี้นะครับ เป็นโรดโกเกอรี่ โอเค เราดีว่าน้อย อ่ะ ช่างมัน เอาไปให้หมดเลย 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 ต้องเอาบล็อกเลสเนอร์เยอะเอาไปเลย ให้เลยเนี่ย เอาไปให้หมดเลย เอาไปให้หมดเลย เออแค่นี้ก่อนแล้วกัน เข้า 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 โอเค บล็อก บล็อกใช่ไหม train อีกรอบนึง เราก็สามารถหาตัวซ้ำๆใน uncommon ได้ เพราะฉะนั้นหาตัวซ้ำๆใน uncommon ก่อนดีกว่า ในซ้ำๆบ้างวะ มันไม่มีอ่ะ เฮ้ยซ้ำใช่ไหม อ๋อมีแจ็คสไปเกอร์2อันซ้ำไม่เป็นไร โอเค หาก่อนมันมีซ้ำๆไหม นี่ไง เจอแล้วซ้ำๆอันนี้อันหนึ่ง train โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นแจ็คสไวเกอร์ครับ ไปที่แจ็คสไวเกอร์เพื่อ combine เดี๋ยว common แล้วไปแจ็คสไวเกอร์เพื่อ combine ให้มันเป็น pro นะครับ มันก็จะได้เก่งขึ้นเหมือนเป็น elite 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 พูดง่ายๆเลยนะ โอเค combine โตเป็นแจ็คสไวเกอร์ pro ไป ทีนี้แหละ โอเค ก็จบไปกับเกม WWE Supercard ครับ โอเค part หน้าเราก็จะมาเล่นต่อนะครับ part นี้ก็ ฝากไว้ที่นะครับ ชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วย จะได้ติดตาม ตอนต่อไปนะครับ เจอกัน part หน้าครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ